กรรมด้านไหนมี มีผลกระทบกับเรามากที่สุดใช่ไหม
ครับผม
พระผู้มีพระภาคตรัสกับทีฆตปัสสีว่ามโนกรรมแรงที่สุดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เจ้านิครนเขาบอกกายกรรมหนักสุด พระเจ้าบอกไม่จริง มโนกรรมหนักสุด แค่โยมคิดเนี่ยมันสำเร็จแล้ว วิญญาณไปปฏิทิตังแล้วได้ผลแล้ว นะ ถ้าเราคิดอกุศลพัว ร่างกายเราพังปั๊บเนี่ย อัตภาพใหม่ของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีแล้ว อัตภาพ ที่เป็นทุกขติคือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เกิดจากอารมณ์ประเภทไหน เกิดจากอารมณ์อกุศลกรรมบทสิบ พระองค์บอกว่าถ้าเรามีอารมณ์อกุศลกรรมบทสิบเนี่ย นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยจะปรากฏ ถ้าเรามีอารมณ์กุศลกรรมบทสิบมนุษย์และเทวดาจะปรากฏ เลือกเอาเองอันนี้บังคับใครบังคับใครก็ไม่ได้ และทุกคนต้อง ต้องแก้ไขตัวเองสร้างเอง ดังนั้นถ้าโยมอยากไปสามคติข้างล่างโยมก็คิดอกุศลเยอะ โยมได้ไปแน่นอนตามปรารถนาเลยตัณหาความอยากเป็นตัวพาเราไป ไม่มีใครมาชี้ว่าเธอจงไปนรกเธอจงไปสวรรค์ไม่มีนะ พิธีกรรมก็ชี้เราไม่ได้ แต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเท่านั้น มีสมณพราหมณ์บางพวกเนี่ย เวลาศพตายแล้วเขาก็ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบ แล้วก็บอกเนี่ยเดี๋ยวศพเนี่ยจะได้ไปสวรรค์ คนก็มาถามผู้เจ้าว่าผู้เจ้าเนี่ยเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยเป็นอรหันต์เนี่ยทำอย่างนี้ได้บ้างไหม ผู้เจ้าบอกโอ้ไม่ใช่เข้าใจผิด ถ้าคนที่ตายเนี่ยนะ เขาทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ย ต่อให้ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบคนนี้ก็ไปนรกอยู่ดี นะ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยเขาได้ และถ้าคนนั้นเนี่ยประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ถึงใครจะไปสาปแช่งเนี่ยเขาเนี่ยคนนี้ก็ไปสวรรค์อยู่ดี นะ มโนกรรมที่เราไปคิดอกุศล สมมติบางทีเราก็เผลอนะเผลอคิดอกุศลใช่ไหม โยมบอกโอ้โหได้ผลแรงทำยังไงเนี่ย แก้ได้ พุทธเจ้าบอกละนันทิปัดมันออก เพราะขณะที่โยมกำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณโยมเนี่ยไปปฏิทิตังที่ผืนนานั้นแล้วอารมณ์คือผืนนา หน้าที่โยมคือละนันทิปัดมันออกทันที เพราะถ้าโยมไม่ปัดออกโยมเสพเช่นกำลังคิดเครียดแค้นคนนี้เหลือเกินคิดมันทั้งวี่ทั้งวัน โยมกำลังสร้างนิสัย นิสัยที่สร้างกับอกุศลพระองค์เรียกอนุสัย